นี่ก็เป็นเมนูต้มยำปลากระพงน้ำใสใส่มะพร้าวอ่อนแล้วก็ใส่ใบกะเพรานะคะ มาดูกันว่าคุณจะทำอย่างไรบ้างนะคะ เมื่อซื้อปลามาแล้วค่ะล้างปลาให้สะอาดด้วยน้ำเกลือนะคะ แล้วก็พักให้สะเด็ดน้ำนะคะ พักปลาให้สะเด็ดน้ำจากนั้นก็หั่นเป็นชิ้นนะคะ หั่นเป็นชิ้นนะคะคุณจะนำปลาไปลวกก่อนนะคะ ไปลวกกับน้ำสมุนไพรคุณใจนะเป็นน้ำต้มน้ำข่าตะไคร้ใบมะกรูดก่อนนะคะ ถึงจะมาทำต้มยำนะคะ นี่คือเครื่องเคียงที่จะเตรียมไว้นะคะ จะมีน้ำต้มยำนะคะ ปลากระพงที่ลวกแล้วนะคะ ใบผักชีฝรั่งนะคะ แล้วก็ใบกะเพรานะคะ นี่นะคะ น้ำนี่คือน้ำต้มยำที่คุณจะต้องเตรียมไว้นะในการคือข่าตะไคร้ใบมะกรูดมาต้มรวมกันก่อน เพื่อจะคั้นน้ำมาทำต้มยำนะคะ แต่ตอนนี้คุณจะจะลวกปลาขึ้นมาก่อนนะคะ จะนำน้ำต้มยำมาลวกปลาขึ้นมาก่อนนะคะ ก็เอาปลากระพงที่เราเตรียมไว้นะคะ ลวกนะคะ แล้วก็พักไว้นะคะ มาทำต้มยำกันค่ะ คุณจะจะไม่ใส่อ่า ไม่ใส่ทั้งชิ้นลงไปในตอนต้มไปพร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวปลามันจะเละไม่น่าทานนะคะ เราอยากได้ปลาเป็นชิ้นๆในการทานในการ ทำต้มยำปลากระพงนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าเราจะจัดอะไรบ้างนะคะ เครื่องเคียงสำหรับทำต้มยำปลากระพงน้ำใสใส่ใบกะเพราใส่มะพร้าวอ่อนกันนะ นี่คือใบ ผักชีฝรั่งใบ กะเพรา นี่ก็คือ น้ำปลาหนึ่งช้อน น้ำมะนาวหนึ่งช้อนนะคะ แล้วก็นี่ก็เป็นมะพร้าวอ่อน หนึ่งถ้วยนะคะ แล้วก็น้ำ ซอสยำของคุณใจหนึ่งช้อนโต๊ะเช่นเดียวกันนะคะ เรามาเตรียมกันละค่ะ นี่คือน้ำต้มยำนะคะ ที่เราสต๊อกไว้นะคะ จากนั้นเราก็ใส่ ใบ ใส่มะพร้าวอ่อน ใส่พริกขี้หนูที่เราตำไว้นะคะ ความเผ็ดน้อยเผ็ดมากอยู่ที่เรานะคะ ว่าจะใส่เผ็ดมากน้อยแค่ไหนก็อยู่ที่เราเองนะคะ เมื่อใส่มะพร้าวแล้วใส่พริกขี้หนูแล้วนะคะ พอเดือดนะคะนี่เลยค่ะ คุณจะจะปรุง นี่ก็เป็นใบกะเพรานะคะวันนี้เราเป็น ต้มยำปลากระปลากระพงใส่ใบกะเพราน้ำใสแล้วก็ใส่มะพร้าวอ่อนนะคะ ทุกอย่างครบแล้วก็จะก็ปิดไฟนะคะ ปิดเตาเลยค่ะ ปิดเลยค่ะ แล้วก็มาเติมนี่ก็คือน้ำยำนะคะ และน้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำมะนาวหนึ่งช้อนโต๊ะแค่นี้เองค่ะนะคะ ก็เสร็จแล้วนะต้มยำน้ำใสนะคะ ก็ใส่ปลาลงไปได้เลยค่ะ นะคะ เสร็จเรียบร้อยกับเมนูต้มยำปลากระพงน้ำใสใส่ใบกะเพราแล้วก็ใส่มะพร้าวด้วยค่ะ นี่ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ จัดจานใส่เสิร์ฟให้กับทุกคนในครอบครัวได้เลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ นี่แหละค่ะ น่าทานไหมคะ เรียบร้อยค่ะกับเมนูต้มยำปลากระพงน้ำใสใส่มะพร้าวอ่อนใส่ใบกะเพรากับครัวครูใจ ขอบคุณมากๆนะคะกับการติดตามนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ครูใจด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจต่อไปในการนำเสนอเมนูต่อๆไปอีกเยอะเลยทีเดียวละค่ะ นะคะจะรอกันอีกหลายเมนูเลยทีเดียวละค่ะขอบคุณมากๆค่ะ